แต่นางเอกเนี่ยเลือกที่จะเอามือปิดไว้และให้มันตายอยู่ในแก้วแบบนั้นเนี่ยซึ่งซีนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะหมายถึงจิตใจของนางเอกเนี่ยเริ่มจะเปลี่ยนไปเริ่มที่จะโหดอำมหิตขึ้นแล้วนะครับแม้ว่าจะเป็นหนังในปี 1999 แต่ผมว่ามันก็ยังจิกกัดสังคมในไทยปัจจุบันนี้ได้เจ็บแสบอยู่นะครับสวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับและหนังที่ผมจะเอามาสปอยแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมกันในคราวนี้นะครับก็คือเรื่องตลก69นะครับผมซึ่งเป็นหนังที่เอามาฉายทาง Netflix อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมเป็นหนังของพี่เป็นเอกรัตนเรืองนะครับผมถือว่าเป็นผู้กำกับหนังไทยที่ผมชอบมากๆคนหนึ่งเลยครับเรื่องย่อคร่าวเรื่องนี้เนี่ยก็เกี่ยวกับตุ้มพนักงานที่โดนเลย์ออฟออกกลางคันแล้ววันหนึ่งเธอก็ได้พบกล่องที่บรรจุเงิน1ล้านบาทอยู่ข้างหน้าห้องและหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้พบกับเรื่องราววุ่นๆตามมาเยอะแยะไปหมดเลยครับผมเป็นหนังเสียดสีสังคมตลกร้ายที่มีกลิ่นอายฮาๆกวนๆเต็มตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับผมหนังเรื่องนี้นะครับตั้งแต่ปี 1999 นะฮะแต่บริบทในหนังเนี่ยก็ยังร่วมสมัยกับปัจจุบันอยู่เลยครับผมใครที่ดูมาแล้วหรือว่ายังไม่ได้ดูเนี่ยก็มาฟังสปอยแล้วก็วิเคราะห์ไปเป็นช่วงๆไปพร้อมกันนะครับเริ่มเรื่องนะครับก็มีบริษัทแห่งหนึ่งนะครับบอสญี่ปุ่นเนี่ยได้เอาพนักงานทุกคนน่ะมายืนเรียงกันนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทเนี่ยจะไปไม่รอดแล้วและจะต้องเลิกออฟพนักงานบางส่วนออกซึ่งเขาก็ลำบากใจมากนะเพราะว่าพนักงานทุกคนเนี่ยเหมือนเป็นครอบครัวโอ้โหพูดเหมือนดอมเลยนะ <laughs> สิ่งที่เขาจะให้พนักงานทำเนี่ยก็คือการ CMC นะครับผมและถ้าใคร CMC ได้เลขที่เขาเลือกเอาไว้แล้วเนี่ยก็จะโดนไล่ออกนะครับผมซึ่งนางเอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะเรามาวิเคราะห์ซีนนี้กันดีกว่าครับว่ามันมีพูดถึงอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยจะพูดถึงในยุคช่วงต้มยำกุ้งปี 2540 นะครับก็จะมีการเลิกออฟพนักงานขึ้นเยอะนะครับบริษัทก็ปิดตัวไปหลายที่เลยพูดแล้วก็ ยังกับยุคปัจจุบันเลยนะฮะบริษัทเนี่ยมันก็จะมีทั้งคนเก่งคนขยันคนขี้เกียจคนไม่เก่งเนี่ยแต่เขาใช้วิธี CMC บอกแบบนี้แล้วมาบอกว่ายุติธรรมเนี่ยเอาจริงๆมันยุติธรรมกับพนักงานแล้วเหรอแต่พอบอสมันบอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นครอบครัวนะแต่สุดท้ายใช้ดวงตัดสินแล้วกันก็เป็นตลกร้ายเรื่องนึงเลยนะฮะซึ่งต่อมานะครับนางเอกเนี่ยก็จะต้องขนของทั้งหมดกลับมาที่ห้องนะครับแต่ลิฟต์ก็ดันเสียนะครับและตอนนั้นเองนะครับก็มีฝรั่งรูปหล่อคนหนึ่งนะครับที่เสนอตัวว่าอ่ะมาเดี๋ยวผมช่วยยกของนะแล้วก็บอกว่าอ่ะคุณเนี่ยอยู่ชั้น3ใช่ไหมอยู่ห้องนี้ใช่ไหมตุ้มเนี่ยหรือว่านางเอกเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะคุณรู้ได้ยังไงอ่ะว่าฉันอยู่ห้องนี้ ฝรั่งมันก็เหมือนไม่ตอบอะไรนะครับแต่ก็ยินดีช่วยยกเข้าไปในห้องนะครับแล้วก็เข้ามากินน้ำทักทายกันในห้องนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็จะ มีความสำคัญในตอนหลังแล้วก็ผมว่ามันมีความกวนๆอะไรบางอย่างอยู่นะแต่เดี๋ยวผมค่อยเฉลยตอนหลังแล้วกันนะครับและความเท่ของห้องนางเอกนะครับคือจริงๆห้องนางเอกเนี่ยเป็นห้องเลข6นะครับแต่เหมือนกาวมันติดไม่แน่นนะครับมันก็เลยเหวี่ยงลงมาเป็นเลข9เสมอเลยครับฉากต่อมานะครับนางเอกเนี่ยก็จะไปซื้อของในซูเปอร์นะครับผมพอจะจ่ายตังค์เนี่ยของทั้งหมดเนี่ยมันมีราคา500กว่าบาท และนางเอกเนี่ยก็ถึงกับพูดขึ้นมาเลยว่าโอ้โห500กว่าบาทเลยเหรอคะเนี่ยพอจะเอาสินค้าที่มันเกินราคาไปคืนบางส่วนเนี่ยซึ่งพนักงานก็บอกนะว่าแบบเอ้ยคุณวางไว้นี่แหละเดี๋ยวพนักงานเนี่ยไปเก็บให้เองแต่นางเอกแม่งก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันไปเก็บเอง แต่พอจะไปเก็บที่ชั้นเหมือนเดิมเนี่ยนางก็กลับ เอาสินค้านั่นน่ะ ขโมยใส่กระเป๋ากลับบ้านไปนะครับซึ่งซีนนี้เองเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่านางเอกเนี่ยถังแตกแล้วก็เริ่มที่จะทำตัวไม่ดีนะครับและพอเนี่ยกลับมาบ้านนะครับนางก็ฝันว่ากินยาฆ่าตัวตายเอาปืนยิงสมองตัวเองระเบิดนะครับและนางก็ตื่นมาด้วยเสียงโทรศัพท์นะครับและพอนางรับเนี่ยมันก็เป็นเสียงผู้ชายแบบหืนๆว่าแบบ <sighs> ซึ่งก็ทำให้นางเอกเนี่ยงงว่าแบบ อะไรวะเนี่ยแต่นางก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับวางโทรศัพท์ไปนะฮะซึ่งสายนี้ก็จะมีความสำคัญในภายหลังนะครับผมและต่อมาไม่นานนะครับก็มีกล่องปริศนาเนี่ยมาวางไว้ที่หน้าห้องเธอนะครับพอ ตุ้มเนี่ยหยิบขึ้นมาเปิดกล่องนะครับก็พบว่าข้างในเนี่ยมีเงินอยู่ประมาณล้านหนึ่งนะครับผมซึ่งนางเนี่ยก็ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกนะครับก็เลยโทรไปปรึกษาเพื่อนที่ชื่อว่าจิ๋มนะครับว่าเฮ้ยแกถ้าเป็นแกเนี่ยเจอกล่องเงิน1ล้านบาทเก็บไว้ที่ห้องเนี่ย นางจะทำยังไงซึ่งจิ๋มเนี่ยก็แนะนำว่าแบบ ฉันว่าแกเนี่ยไปคืนเขาดีกว่ามันเป็นเงินใครก็ไม่รู้อันตรายหรือเปล่าซึ่ง ตุ้มเนี่ยจะมีความคิดที่ต่างออกไปนะครับคือเหมือนนางเนี่ยอยากจะเก็บเงินก้อนนี้ไว้เหมือนกันนะแต่มันก็เป็นช่วงที่เหมือนนางก็ยังมีความลังเลอยู่นะครับผมซึ่งต่อมาไม่นานนะครับก็มีผู้ชาย2คนนะครับเดินเข้ามาถามนะครับว่าคุณเห็นกล่องไวๆไหมผู้ชายอีกคนก็ทักบอกว่าเฮ้ยกล่องมาม่าพี่ไม่ใช่ไวๆซึ่งผมก็เดาว่าในสมัยนั้นเนี่ยน่าจะเป็น2เจ้านะที่เป็นคู่แข่งกันนะครับผมนางเอกเนี่ยก็ตอบว่าแบบไม่เห็นนะคะไม่เห็นแต่ผู้ชาย2คนนั้นครับก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่ากล่องนี้มันอยู่ที่หน้าห้องนางเอกและนางเอกเนี่ยน่าจะเก็บไปนะครับก็เลยบุกเข้ามาในห้องเลยนะครับและพอค้นเจอกล่องมาม่าเนี่ยนางเอกก็ได้พลาดท่านะครับผมฆ่าผู้ชายทั้งสองคนในห้องเลยนะครับผมซึ่งผู้ชายทั้งสองคนนี้เนี่ยมาจากค่ายมวยไทยนะครับซีนนี้เนี่ยก็บ่งบอกได้เลยว่า วงการมวยเนี่ยมันมีธุรกิจสีดำเงินก้อนโตที่ไหลเวียนอยู่นะครับและผมก็รู้สึกว่าไอ้เรื่องการพนันหรือว่าการทำธุรกิจในวงการมวยเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันนะและซีนนี้เนี่ยทำไมผมถึงรีบฟันธงว่ามันเป็นเงินที่ไม่ดีก็ลองคิดดูว่าอยู่ๆมีผู้ชาย2คนเนี่ยเข้ามาในห้องผู้หญิงแปลกหน้าโดยพลการแล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยซึ่งถ้าเป็นเงินดีๆมันก็ควรจะเข้าแบงก์แล้วก็โอนตามปกติไงแต่ไม่คงไม่ใช่มาใส่กล่องมาม่าผูกเทปแบบนี้นะครับผมและในซีนต่อมานะหัวหน้าของผู้ชาย2คนที่บุกเข้าไปในห้องนางเอกเนี่ยผมจะเรียกว่าเสี่ยแบล็คแล้วกันนะครับผมคือนักแสดงเนี่ยเขาชื่อ แบล็กผมทองนะครับผมจะเรียกว่าเสี่ยแบล็กแล้วกันนะเขาก็โทรไปหาเสี่ยคนนึงนะครับผมที่น่าจะดีลกันว่าจะล้มมวยนะฮะคือเสี่ยแบล็กเนี่ยจะเอาเงิน1ล้านเนี่ยไปให้กับเสี่ยปริศนาคนนี้นะครับผมซึ่งเสี่ยเนี่ยก็บอกเอ้ยทำอะไรอยู่ทำไมเงินยังไม่ได้สักทีเนี่ย คือเสี่ยแบล็กก็งงเอ๊ะทำไมเงินยังไม่ไปถึงสักทีนะซึ่งเสี่ยคนที่รอรับเงินอยู่เนี่ยก็ว่าเอ๊ะทำไมคุณช้าจัง จะเล่นตุกติกอะไรกันหรือเปล่าซึ่งเสี่ยคนนี้เนี่ยหนังเนี่ยเขายังจะไม่เฉลยนะครับว่ามีหน้าตาแบบไหนหรือว่าเป็นใครนะครับผม ซึ่งผมจะขอเรียกว่าเสี่ยลับไปก่อนแล้วกันนะเสี่ยแบล็กเนี่ยก็เลยไปเรียกลูกน้อง2คนใหม่มานะครับแล้วก็มาถามว่าเป็นไปได้ไหมว่าไอ้2คนก่อนหน้านี้เนี่ยมันเชิดเงินกูไปหรือเปล่าวะถ้าเป็นมึงอ่ะมึงจะกล้าทำไหมไอ้ลูกน้อง2คนใหม่เนี่ยมันมีคนหนึ่งเป็นใบ้นะครับบอกว่าถ้าเป็นผมเนี่ยก็ไม่แน่นะผมอาจจะเชิดไปก็ได้คราวนี้เนี่ยไอ้เสี่ยแบล็กเนี่ยก็เลยแบบเอ๊ะ หรือว่าไอ้2คนก่อนหน้านี้มันโกงกูจริงๆวะมันก็เลยส่งลูกน้อง2คนใหม่นะครับไปตาม2คนแรกนะครับว่าตอนนี้มันเชิดเงินไปอยู่ที่ไหนแล้วนะครับและในซีนต่อมานะครับก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของนางเอกเลยนะครับพอผู้ชาย2คนตายเนี่ยตอนแรกนางก็อยากจะโทรหา191นะแต่ก็แบบพอตำรวจรับสายเนี่ยนางก็พูดไม่ออกนะครับเลยเอาตัวเนี่ยจะไปที่สถานีตำรวจเพื่อไปแจ้งความเรื่องนี้นะครับแต่ก็ไปเจอคน2คนนะครับที่ขับรถชนกันเนี่ยแม่งก็คุยกับตำรวจด่ากันไม่ด่ากันมาตำรวจว่าเอ้ยใจเย็นใจเย็นซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยมันมีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนะครับผมที่ มีคนเนี่ยเอาไปวางทับคนนอนหลับไว้อยู่นะครับซึ่งมันก็บันทึกช่วงเวลาในเหตุการณ์ตอนนั้นได้ดีเหมือนกันนะที่ธรรมชัยโยเนี่ยเขาแอบซ่อนเก็บเงินกับรถเอาไว้เพียบเลยนะครับมันก็ทำให้เป็นข้อสงสัยนะว่าเป็นพระสงฆ์ทำไมมีเงินเยอะมหาศาลนะฮะและนางเอกเนี่ยก็ไปพบว่ามีผู้หญิงหลายๆคนนะครับที่โดนจับติดคุกติดตารางอยู่นะมันก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยรู้สึกกลัวแล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่บอกตำรวจนะครับและในซีนต่อมานะครับนางเอกเนี่ยก็มานั่งกินกาแฟกันกับเพื่อนที่ชื่อจิมนะครับผมและผมว่าซีนนี้เนี่ยมันกำลังพูดถึงสภาวะจิตใจของนางเอกอยู่นะฮะว่านางเอกเนี่ยกำลังจะ คิดว่าจะผันตัวไปในทางไหนนะครับผมซึ่งช็อตที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือช็อตนี้ครับเดี๋ยวดูนะฮะซึ่งมันเป็นช็อตที่ตัวแมลงวันเนี่ยเผลอบินเข้าไปในแก้วนะครับและนางเอกเนี่ยก็เอามือปิดเอาไว้ไม่ให้ออกไปไหนซึ่งผมก็มองว่า ตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นคนทั่วไปปกติเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันสกปรกหรือไม่ก็อาจจะเฮ้ยสงสารแมงวันปล่อยให้มันบินออกไปข้างนอกดีกว่าแต่นางเอกเนี่ยเลือกที่จะเอามือปิดไว้และให้มันตายอยู่ในแก้วแบบนั้นเนี่ยซึ่งซีนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะหมายถึงจิตใจของนางเอกเนี่ยเริ่มจะเปลี่ยนไปเริ่มที่จะโหดอำมหิตขึ้นแล้วนะครับและช็อตนี้ก็เป็นช็อตที่สวยมากๆนะวางเฟรมสวยมากเลยนะครับผมจะเห็นนางเอกนะครับในกระจกที่สะท้อนมาเห็นคนสับไก่ เห็นเพื่อนนางเอกที่ชื่อจิ๋มเนี่ยกำลังคุยไปด้วยซึ่งผมว่า ไอ้ภาพที่มันใช้วิธีการสะท้อนของกระจกแบบนี้เนี่ยโหวางเฟรมที่สวยมากๆเลยนะครับและเขาตั้งใจให้เห็นคนสับไก่ด้วยก็อาจจะหมายถึง การ ฆ่าสิ่งมีชีวิต หรือว่าอาจจะเป็นความคิดของนางเอกก็ได้นะที่คิดจะ ฆ่าหันศพเพื่อที่จะเอาศพไปทิ้งหรือเปล่าเฟรมนี้เนี่ยก็น่าจะตีความไปได้หลายทางเลยนะครับสวยมากจริงนะช็อตนี้ซึ่งตอนนี้นางเอกเนี่ยก็น่าจะคิดเรื่องแผนหลบหนีแล้วนะครับและนางเอกเนี่ยก็ไปค้นเอกสารตัวเองนะครับก็ไปเจอโปสการ์ดใบหนึ่งนะครับที่ส่งมาจากอังกฤษนะน่าจะเป็นไม่เพื่อนก็ญาตินะครับส่งมาให้นางเอกนะฮะเพราะว่ารูปเนี่ยเป็นรูปเจ้าหญิงไดอาน่านะครับผม ซึ่งเพื่อนนางที่ไปอยู่อังกฤษเนี่ยก็คือไม่ได้ไปถูกต้องนะครับผมทำพาสปอร์ตปลอมนะและนางเอกเนี่ยก็เลยโทรไปถามเพื่อนคนนี้นะครับว่าไปทำได้ที่ไหนแนะนำหน่อยนะครับซึ่งก็เจ๋งดีนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องเป็นภาพนางเอกถือโทรศัพท์พูดนะเป็นเสียง voice over ไปด้วยได้ด้วยเล่าเรื่องไปได้อีกแต่หนังเนี่ยก็ยังสร้างซีนที่ทำให้เรารู้สึกเห็นอกเห็นใจนางนะครับก็คือการที่ตัวนางเอกเนี่ยเขียนจดหมายไปหาพ่อกับแม่ที่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็บอกว่าเงินก้อนนี้เนี่ยส่งไปให้เอาไปดูแลพ่อที่ไม่สบายนะและหนูเนี่ยจะไปทำงานต่างประเทศสักพักหนึ่ง ซึ่งซีนนี้มันก็ทำให้ความรู้สึกที่คนดูเนี่ยกำลังรู้สึกเกลียดนางเอกทำไมเป็นคนชั่วเนี่ยก็ทำให้เหมือนแบบเบาบางความรู้สึกนั้นลงนะครับผมแต่ต่อมาไม่นานเนี่ยก็มี2คนใหม่ลูกน้องของเสี่ยแบล็คเนี่ยก็มาตามหาถึงที่ห้องพักที่นางเอกอยู่นะครับแล้วก็ทำให้ลูกน้องของเสี่ยแบล็คคนใหม่เนี่ยรู้ว่า2คนก่อนหน้านี้เนี่ยตายไปแล้วนะครับผมและเบาะแสที่อาจจะเชื่อมโยงกันไปได้เนี่ยก็อาจจะเป็นนางเอกกับเพื่อนนะครับผมไอ้ลูกน้องเสี่ยแบล็คคนใหม่เนี่ยก็โทรไปบอกกับเสี่ยแบล็คว่า เอ๊ะไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับไอ้เสี่ยลับก็ได้นะครับเขาเนี่ยอาจจะเอาเงินไปแล้วเพราะผมเนี่ย หาที่ห้องเท่าไหร่ก็ไม่เจอเงิน เขาอาจจะโกงเสี่ยแบล็คก็ได้นะคราวนี้เนี่ยก็ทำให้เสี่ยแบล็คเนี่ยโมโหเลยนะครับว่าไอ้เสี่ยลับเนี่ยโอ้ยมึงจะโกงกูเหรอแต่ในความชุลมุนชุลเกนะครับนางเอกเนี่ยก็ดันไปคุยกับเสี่ยแบล็คพอดีนะครับเพราะเสี่ยแบล็คเนี่ยเขารับจ้างทำพาสปอร์ตปลอมนะนางเอกเนี่ยก็บอกว่าโอ้ยแบบอยากได้แบบเร็วๆเลยได้ไหมขอภายในคืนนี้ ซึ่งเสี่ยแบล็คเนี่ยก็บอกว่ามันเร็วขนาดนั้นไม่ได้หรอกอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องอาทิตย์หนึ่งแล้วคุณเนี่ยจะต้องวางมัดจำไว้ก่อนนะครึ่งหนึ่งเงินจำนวนเต็มทั้งหมดเนี่ยคือ 50,000 นางเอกเนี่ยก็เลยถามว่า อ้าวแล้วฉันจะเชื่อใจได้ยังไงว่าฉันจะได้พาสปอร์ตเสี่ยแบล็คเนี่ยก็บอกว่าคุณไม่มีทางมั่นใจได้หรอกถ้าคุณอยากจะได้ความมั่นใจเนี่ยคุณก็ไปทำถูกต้องตามกฎหมายถ้าคุณไปทำที่กงสุลเนี่ยคุณได้แน่ปลอดภัยไม่แพงด้วยซึ่งซีนนี้บทพูดมันน่าสนใจมากเลยนะครับคุณเลือกที่จะมาทำผิดกฎหมายแบบนี้แล้วเนี่ยคุณไม่มีทางไว้ใจโจรอย่างเขาได้แน่นอนนะครับแต่เสี่ยแบล็คก็พูดนะครับว่าถึงเขาจะไม่รักษากฎหมายเนี่ยแต่เขารักษาคำพูดนะครับผม และต่อมาไม่นานเนี่ยนางเอกก็ไปซื้อกล่องสารกล่องใหญ่เลยนะครับกะว่าจะเอามาใส่ศพของไอ้ลูกน้องเสี่ยแบล็คทั้งสองคนนะครับแต่ในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีลูกน้องของเสี่ยลับเนี่ยเข้ามาที่ห้องนางเอกเช่นกันนะครับมา ดักรอดูนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในห้องนี้ครับและในขณะที่นางเอกกำลังจะเปิดตู้ไปเจอกับรุ่นน้องไอเสี่ยล้ำนะครับก็มีเสียงเคาะประตูพอดีนะครับและพอนางเอกไปเปิดเนี่ยก็กลายเป็นว่าเจอฝรั่งนะครับผมตอนต้นเรื่องนะครับ กลายเป็นว่า แท้จริงแล้วเป็นตำรวจนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยจะมาดักจับ เด็กห้องข้างๆที่เล่นยาเสพติดนะครับผมแล้วก็จะขอนางเอกเนี่ย ปีนตรงระเบียงเข้าไปในห้องนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยนางเอกพอมันเจอตำรวจเนี่ย แม่งคือเหมือนสติหลุดเลยนะครับพูดจาไม่รู้เรื่องเลยนะคือตำรวจเนี่ยยังไม่รู้เรื่องที่นางเอกฆ่าคนไงก็จะบอกขออนุญาตไปตรงระเบียงได้ไหมซึ่งนางเอกก็ว่าฉันทำอะไรผิดคะฉันจะโดนอะไรไหมซึ่งนางไอ้ตำรวจเนี่ยมันก็งงว่าพูดเรื่องอะไรวะแต่ในตอนนั้นเองนะครับตำรวจฝรั่งเนี่ยดันเห็นศพที่นางเอกเนี่ยยังเก็บซ่อนไว้ไม่มิดนะครับก็เลยบอกให้นางเอกเนี่ยหมอบตัวลงไปเดี๋ยวนี้นะชักปืนออกมาขู่นะครับ แต่ก็มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กของไอ้ลูกน้องของเสี่ยลับแม่งก็มีเสียงหลุดล่อมาจากในตู้เสื้อผ้านะครับคราวนี้เนี่ยตำรวจก็เลยจะไปเปิดนะครับแล้วก็เกิดการยิงกันนะครับจนตำรวจเนี่ยตายเลยนะครับผมและลูกน้องไอ้เสี่ยลับเนี่ยก็ตายตรงนั้นเหมือนกันนะฮะและสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตำรวจฝรั่งคนนี้ตอนที่ผมพูดไปตอนเริ่มต้นเนี่ยผมว่ามันก็คือการอ้างอิงถึงยุคสมัยของละครของหนังไทยในช่วงนั้นนะที่เขามักจะนิยมใช้พระเอกที่เป็นลูกครึ่งมาเล่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคุณวิลลี่แม็กอินทอชคุณโอวรุต คุณจอห์นดีแลนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมซึ่งผมว่าบริบทที่ฝรั่งมาเป็นตำรวจไทยแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะย้อนแย้งกับสิ่งที่เราเห็นในสังคมไทยมากๆเลยนะเพราะว่าเอาจริงเราก็ไม่ค่อยเห็นฝรั่งหรือว่าลูกครึ่งเป็นตำรวจสักเท่าไหร่นะครับผมก็มีท่าทีเหมือนกับจะเป็นพระเอกในหนังด้วยผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็ดูกวนๆดูเสียดสีดีนะและพอนางเอกเนี่ยอำพรางศพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีเจ๊ห้องข้างล่างนะครับผมจะมาขอยืมน้ำปลานะซึ่งเจ๊คนนี้เนี่ยผมจะขอเรียกว่าเจ๊สี่ละกันนะเพราะว่าเป็นนักแสดงคนเดียวกับที่เล่นเป็นเจ๊สี่ในบุปผาราตรีนะครับในตอนนี้เขายังสาวๆอยู่เลยนะและเจ๊สี่เนี่ยเขาจะเล่นเป็นคนที่เหมือนแบบชอบเสือกกับเรื่องชาวบ้านอะที่ห้องเนี่ยมีหมวกของตำรวจอยู่นะครับผมซึ่งก็เป็นหมวกของตำรวจฝรั่งคนเมื่อกี้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็มีความ จิกกัดนิดนึงเหมือนกันนะเพราะว่าเขาให้คนที่ดูเป็นลูกครึ่งฝรั่งที่มักจะได้รับบทเป็นพระเอกเสมอๆเนี่ยและเขาก็จะให้นางเอกเนี่ยเป็นลูกครึ่งผู้หญิงเหมือนกันเหมือนอย่างคุณหมิวเนี่ยก็จะได้เป็นนางเอกคู่กับพระเอกลูกครึ่งฝรั่งบ่อยๆแต่คราวนี้เนี่ยแฟนของตำรวจเนี่ยมีฟีลคล้ายๆกับเป็นคุณป้าและแถมมีนิสัยแบบชอบขี้เสือกเรื่องชาวบ้านอีกซึ่งมันก็ต่างจาก feel นางเอกในละครทั่วๆไปเยอะมากๆเลยนะครับแล้วพอลูกน้องของเสี่ยลับอีกคนที่ตามเข้ามาในห้องนางเอกเนี่ยเจอทั้งศพตำรวจเจอทั้งศพของเพื่อนตัวเองที่ตายเนี่ย ลูกน้องมันก็เลยโทรไปหาเสี่ยลับเลยนะครับว่าไอ้เสี่ยแบล็คเนี่ยเขาน่าจะเล่นตุกติกกับเจ้านายนะ เนี่ยมันมีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เอายังไงดีเสี่ยรับซึ่งกลายว่าคราวนี้เรื่องมันก็โดนผูกไปแบบยุ่งเหยิงกว่าเดิมอีกนะครับและลูกน้องเสี่ยแบงค์เนี่ยก็ไปเอารูปของนางเอกมานะครับแล้วก็บอกว่านางผู้หญิงคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวการสำคัญล่อลวงให้ลูกน้องเสี่ยแบงค์2คนแรกเนี่ยเข้าไปตายก็ได้นะครับผมซึ่งเสี่ยแบงค์เนี่ยก็จำหน้าได้นะว่าอ๋ออีนี่เองที่จะมาทำพาสปอร์ตปลอมกับกูและในตอนที่นางเอกเนี่ยจะขนกล่องสารเข้าไปในห้องนะครับผมร้านเนี่ยเขาเอามาส่งนะคุณอาสีเทานะครับคือชื่อนักแสดงเนี่ยเขาชื่อสีเทานะครับผมน่าจะเป็นคนแถวๆนั้นนะครับเขาก็แอบดู การกระทำของนางเอกอยู่เอ๊ะทำไม นางเอกช่วงนี้เนี่ยงานการไม่ไปทำเอาแต่เข้าเข้าออกบ้านแถมเอากล่องใหญ่ๆอะไรเข้ามาอีกก็เริ่มเหมือนแบบจับพิรุธนางเอกได้นะครับผมและพอจะขนกล่องเข้าไปในอพาร์ตเมนต์นะครับอีเจสซี่นะครับก็เข้ามาเสือกอีกแล้วนะครับแล้วก็บอกว่ามามาเดี๋ยวเจ๊เนี่ยเข้าไปช่วยขนเข้าไปในห้องเองนะ อ้าวพี่ร้านขายกล่องสารกลับไปเถอะแล้วเจสซี่เนี่ยก็ช่วยนางเอกขนเข้าไปในห้องนะครับแล้วก็ถือวิสาสะเข้าไปในห้องไปเดินดูว่าโอ้ทำไม ห้องของน้องเนี่ยมันมืดขนาดนี้ไปเปิดไฟเปิดม่านซะหน่อยไหมจะดูได้ดูสว่างสว่างแต่ในตอนที่ช่วยขนกล่องอยู่เนี่ยเจสซี่เนี่ยมันก็บอกว่าโอ้พอเจ๊เนี่ยเห็นกล่องแบบนี้แล้วเนี่ยมันสยองมากเลยนะเพราะว่ามันเคยมีคดีที่ฆาตกรเนี่ย ฆ่าคนแล้วก็เอาไปซ่อนเอาไว้ในกล่องแบบนี้แล้วก็เอาไปโยนทิ้งแม่น้ำ แล้วนางเอกก็บอกเอ๊ะแล้วฆาตกรโดนจับไหมคะแล้วศพเป็นยังไงบ้างอีเจสซี่ก็บอกโอ้ยแม่น้ำเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครมาหรอกแล้วกล่องสารแบบนี้กับบวกกับศพอีกเนี่ยมันก็ต้องจมน้ำไปอยู่แล้วไม่มีใครเห็นหรอกซึ่งกลายว่านางเอกแม่งก็เหมือนแบบเกิดพุทธิปัญญาขึ้นมาว่าแบบกูจะไปทิ้งบ้างนะครับผมเจสซี่เนี่ยมันก็จะไปขอเข้าห้องน้ำนะครับแต่ข้างในเนี่ยมันมีศพอยู่นะครับนางเอกเลยต้องบอกว่า เจสซี่เดี๋ยวพอดีแฟนหนูอยู่ในห้องน้ำนะครับแบบเจสซี่ ออกไปก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งเจสซี่ก็เลยแบบโอเคโอเคแล้วก็ไม่บอกแต่แรกว่าแฟนอยู่ในห้องน้ำแต่เจสซี่เนี่ยก็ยังเสือกไม่เลิกนะครับผมแอบดูผ่านช่องกุญแจนะครับว่าเฮ้ยแบบนางเอกมันทำอะไรกับใครแฟนเป็นคนยังไงวะแต่พอส่องไปส่องมาเนี่ย แล้วพอเนี่ยมันลากศพมาเนี่ยก็เห็นเป็นนายตำรวจฝรั่ง ผัวของอีเจสซี่อีเจสซี่ก็เลยแค้นมากเลยนะครับว่าแบบแหมมาอยู่กับอีนางนี่เองสินะ พออยู่กับฉันเนี่ยก็ชอบบอกว่าเหนื่อย จากทำงานแล้วไม่ยอมมีอะไรกับฉันเจสซี่เนี่ยแม่งก็แค้นนางเอกเลยนะครับและนางเอกเนี่ยก็ตัดสินใจจะไปซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับแบบฉับพลันเลยนะครับซึ่งคนที่จะออกตั๋วเนี่ยเขาก็คีย์ข้อมูลว่าแบบทำไมจะมาเอารอบเร่งขนาดนี้จะบินไปวันนี้ 4 ทุ่มอ่ะคือคนมันเต็มอยู่แล้วนางเอกเนี่ยก็เลยยัดเงินใต้โต๊ะไป1,000นะครับผมไอคนคีย์ข้อมูลเนี่ยแม่งก็เลยไปหา ข้อมูลว่ามีใครที่ยังไม่ได้ confirm บ้างไหมซึ่งมัน confirm หมดทุกคนแล้วนะแต่คนคีย์ข้อมูลเนี่ยก็ดันไปลบข้อมูลของคนหนึ่งว่ายังไม่ confirm แล้วแม่งก็เอาเงินใต้โต๊ะของนางเอกไปนะครับผมและนางเอกนะครับก็กลับมาที่บ้านนะครับหั่นศพเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะไปขอยืมรถกระบะของเพื่อนจิ๋มนะครับผมแต่พอไปถึงแล้วเนี่ยก็เห็นเพื่อนจิ๋มเนี่ยนอนหมดสภาพอยู่นะครับเหมือนกับฆ่าตัวตายนะครับเพราะว่า เพิ่งเลิกกับแฟนหนุ่มไปแล้วก็เสียใจมากนางเอกเนี่ยก็เลยต้องพานางเพื่อนสนิทคนนี้เนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับผมแล้วพอออกมาจากโรงพยาบาลได้เนี่ย นางเอกก็บอกว่าจะขอยืมรถกระบะเนี่ยไปขนหนังสือไปบริจาคหน่อยก็คือโกหกนะครับผมซึ่งเพื่อนจิ๋มเนี่ยก็บอกว่าฉันไปกับแกด้วยได้ไหมแกไปแป๊บเดียวไม่ใช่เหรอซึ่งนางเอกเนี่ยก็แบบจริงๆก็ไม่อยากให้ไปสักเท่าไหร่เพราะนางเอกเนี่ยตั้งใจจะเอาศพไปทิ้งนะครับแต่เพื่อนจิ๋มก็บอกว่าเฮ้ยฉันไปด้วยนะแกจะทำอะไรนักหนาแกไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่โดนแฟนทิ้งหรอกว่ามันเศร้าเสียใจขนาดไหนนางเอกก็รำคาญนะครับว่าถ้ามึงอยากจะมาก็มาและในขณะที่นางเอกเนี่ยขนศพทิ้งแม่น้ำเนี่ยเพื่อนจิ๋มเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยแกเอาอะไรไปทิ้งเนี่ยมันดูหนักมากเลยนะ แกมีอะไรอยู่ข้างในทำไมต้องปิดบังฉันนางเอกเนี่ยมันก็รำคาญมากว่าถามกูเยอะเหลือเกินก็เลยเปิดให้ดูนะครับและเพื่อนจิ๋มเนี่ยก็รู้ว่าพอเป็นศพเนี่ย เพื่อนจิ๋มเนี่ยแม่งก็กลัวเลยแบบเฮ้ยแบบไม่อยากจะไปกับนางเอกแล้วแต่นางเอกมันก็แบบขู่ว่าแบบ มึงขึ้นรถเดี๋ยวนี้นะแล้วก็เล่าว่าจริงๆแล้ว ตอนที่มันเคยถามว่าถ้าเจอเงิน1 ล้านเนี่ยจะทำยังไง อันเนี้ยคือเรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องล้อเล่นและคราวนี้เนี่ยเพื่อนจิ๋มมันก็เริ่มที่จะแบบสงบสติอารมณ์ได้แล้วก็เดาว่าน่าจะต้องการหนีไปต่างประเทศพร้อมกับนางเอกเลยนะแต่พอนางเอกจะไปเอาพาสปอร์ตปลอมเนี่ยก็เจอลูกน้องของเสี่ยแบงค์เนี่ยเหมือนรออยู่แล้วนะครับแล้วก็คว้าตัวนางเอกไว้นะให้ไปด้วยกัน และเพื่อนจิ๋มเนี่ยที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนางเอกยังไม่มาสักทีวะเลยขึ้นไปตามนะครับผมก็กลายว่าโดนลูกน้องเสี่ยแบล็กเนี่ยยิงตายนะครับผมและในระหว่างที่ขับรถไปนั้นนะครับ เพลงที่มันดังออกมาจากรถเนี่ยเป็นเพลงจาก คุณ ออสโอภาสทศพรนะครับชื่อเพลงว่าพอหรือยังนะครับซึ่งเนื้อหาเนี่ยมันเกี่ยวกับผู้หญิงที่สวยงามล้ำเลิศมากๆนะครับและผู้ชายทั้งโลกเนี่ยก็หลงเสน่ห์ของคุณเหลือเกินนะฮะก็ทำให้ลูกน้องของเสี่ยแบล็กคนนี้นะครับคือถึงกับร้องไห้เลยนะครับผมเพราะว่าความคิดถึงแม่นะพ่อแม่ชอบฟังเพลงนี้มากแล้วแม่ของเขาเนี่ยตายไปเพราะไปตะไบเล็บแล้วที่ตะไบเนี่ยมันสกปรกเลยเชื้อราขึ้นสมองตายพอเทปมันเล่นจบเนี่ยเทปมันก็เด้งออกมานะครับแล้วก็เกิดการต่อสู้กันนะครับแล้วก็ทำให้ลูกน้องเสี่ยแบล็กคนนี้เนี่ย โดนยิงตายนะครับผมและนางเอกเนี่ยก็ขับรถหนีไปแต่ก่อนจะไปเนี่ยก็โยนเทปม้วนนี้เนี่ยทิ้งไว้กับศพลูกน้องเสี่ยแบล็กด้วยนะเขาอาจจะสะท้อนถึงความยากจนของคนในประเทศหรือพูดเรื่อง รัฐสวัสดิการที่ไม่รองรับกับอาการป่วยไข้ของคนที่ยากจนหรือเปล่าคิดไปมั่วๆนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับผมแล้วเพราะว่าเพื่อนๆคิดว่าซีนนี้มันมีความหมายว่ายังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะและอีกทางด้านนึงนะครับเสี่ยแบ็คกับเสี่ยลับเนี่ยซึ่งตอนนี้เสี่ยลับเนี่ยเปิดหน้าแล้วนะครับก็คือเป็นบอสที่บริษัทเก่าของนางเอกนั่นเองนะครับ ได้มาเจอกันแล้วนะครับและทั้งคู่เนี่ยก็ต่างพูดเรื่องว่าแบบเสี่ยแบงค์เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยไอเสี่ยรับมึงอ่ะเอาเงินกูไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วยังจะเป็นเนียนจะเอาเงินกูอีกใช่ไหมส่วนไอเสี่ยรับเนี่ยก็บอกว่าอ้าวก็กูยังไม่ได้เงินจากมึงเลย แล้วมึงอ่ะ เอาตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ตกลงมันยังไงกันแน่และคราวนี้เนี่ยแม่งก็เอาพวกมานะครับเอาปืนมากันเหมือนแบบพร้อมจะยิงกันแล้วอะและลุงสีเทาที่สังเกตความผิดปกตินั้นนะครับก็ได้เรียกตำรวจมาที่ห้องนี้นะครับกลายว่าโหตอนนี้เนี่ยมีคนถือปืนเต็มห้องเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับนางเอกเนี่ยก็กำลังจะกลับมาที่อพาร์ตเมนต์นะครับ ก็อยู่ในลิฟต์ตัวเดียวกับเจสีนะครับซึ่งเจสีเนี่ยเขาก็กำลังแค้นนางเอกอยู่แล้วเนาะแบบแหมมึงแย่งผัวกูไปและในจังหวะนั้นเองนะครับก็มีโทรศัพท์จากโรคจิตดังขึ้นมาในห้องนางเอกนะครับก็เลยทำให้ทุกคนในห้องที่กำลังถือปืนกันอยู่เนี่ยก็ยิงกันปุ๊บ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 ตายกันทั่วหน้าเลยครับและพอเนี่ยกลับมาถึงห้องนะครับก็ไปเปิดซองเงินที่ซ่อนเอาไว้นะครับเงินจำนวน1ล้านบาทเนี่ยเอามาเลี้ยงใส่กระเป๋านะครับคงกล่าวว่าจะหนีไปแล้วนะฮะแต่ในขณะที่เลี้ยงอยู่นั้นเองนะครับแบงค์เนี่ยมันบาดนิ้วนางเอกจนเลือดไหลออกมานะครับ และนางเอกเนี่ยก็เหมือนเกิดภาพหลอนนะครับว่ากระเป๋าที่เก็บ ตังไว้อยู่เนี่ยมีเลือดโผล่ขึ้นมานะครับผม แต่พอกระพริบตาอีกทีเนี่ยพวกเลือดเหล่านั้นเนี่ยก็หายไปนะครับซึ่งผมว่าซีนนี้เนี่ยมันก็บอกเล่าได้ดีนะว่าเงินพวกนี้เนี่ยเป็นเงินแห่งความตายนะครับผมและช็อตที่แบงค์มันคมจนกรีดเลือดนางเอกออกมาเนี่ยผมว่า ซีนนี้มันเล่าได้ดีมากนะครับว่าเงินสกปรกเนี่ยมันทำร้ายคนนะครับผม และนางเอกเนี่ยก็เผาพาสปอร์ตปลอมทิ้งไปด้วยนะครับผมคงไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วนะครับนางน่าจะเอื่อมพอแล้วอะ เพราะเงินก้อนนี้เนี่ยมาทำคนตายไปเยอะมากๆซึ่งเอาจริงนะตอนที่นางเอก เห็นคนตายเนี่ยทุกครั้งเนี่ยนางเอกจะไม่ได้ทำหน้ารู้สึกเฮ้ยกูรอดแล้ว กูสะใจคือนางไม่ได้จะมีอาการแบบนั้นนะส่วนใหญ่นางจะแบบมีอารมณ์แบบกลัวรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจทุกครั้งนะมันก็เหมือนกับสุดท้ายหนังมันก็บอกนางเอกเนี่ยมันก็ยังมีสำนึกความเป็นคนอยู่นะแต่ถ้าจะมาบอกว่านางเอกเนี่ยเป็นคนที่เลวร้ายกาจไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่า2ศพแรกที่นางเอกฆ่าไปเนี่ยส่วนหนึ่งนางก็ป้องกันตัวด้วยนะครับผมเพราะว่าห้องนั้นนะก็เป็นห้องของนางเอกมีผู้ชาย2คนบุกเข้ามาขนาดนี้เนี่ยมันก็อาจจะต้องป้องกันตัวซะหน่อยนะครับหลังจากนั้นศพต่อๆมาที่คนตายเนี่ยคือนางเอกไม่ได้ทำอะไรนะแค่ยืนดูสถานการณ์เฉยๆพวกนี้มันมาฆ่ากันเองซึ่งหนังก็จบเพียงเท่านี้ครับซึ่งตอนที่ผมดูหนังเรื่องนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายคล้ายๆกับหนังเรื่อง Pulp Fiction มากเลยนะครับที่พูดถึงสิ่งของสิ่งหนึ่งคนบางคนแล้วก็ไปผูกโยงกับกลุ่มคนต่างๆให้ได้มาเจอกันได้มาปะทะมาบู๊กันอะไรเงี้ยนะแต่คราวนี้เนี่ยเรื่องตลก69เนี่ยเขาพูดในบริบทที่เป็นแบบไทยๆอย่างเช่นมีคุณป้าข้างบ้านที่ชอบขี้เสือกหรือว่าสังคมไทยในสมัยนั้นช่วง 2540 ที่เป็นช่วงต้มยำกุ้งแล้วก็มีการ lay off พนักงานค่ายมวยที่จ้างให้นักมวยล้มมวยและสิ่งที่สนุกของหนังเรื่องนี้นะครับนอกจากความชุลมุนชุลเกพลวันคนกลุ่มต่างๆแล้วเนี่ยผมว่าเรื่อง Character Development ของนางเอกเนี่ยก็สนุกนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าช่วงแรกนางเอกพอฆ่าคนไปเนี่ยก็อยากจะไปบอกกับตำรวจนะแต่พอเห็นว่าเฮ้ยตัวเองอาจจะต้องไปติดคุกเนี่ยนางก็เริ่มกลัวนะครับผมแล้วก็นิสัยนางเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะมันมีช็อตนึงตอนที่เจสซี่จะเข้าไปห้องน้ำเนี่ยนางเอกเนี่ยมันยกมีดขึ้นมาจะฆ่าเจสซี่เลยนะคือผมว่าซีนเนี่ยเป็นซีนที่บอกว่านางเอกเนี่ยอยู่จุดสูงสุดของความชั่วร้ายแล้วเพราะว่านางคิดจะฆ่าคนแบบจงใจเลยอะคือก่อนหน้านั้นที่นางเอกฆ่าคนอื่นเนี่ยมันเป็นความแบบป้องกันตัวแบบเผลอพลั้งไม่ตั้งใจไงแต่อย่างเจสซี่เนี่ยมันจะเป็นครั้งแรกที่นางจะฆ่าเลยนะแต่ก็พอดีว่าเจสซี่เนี่ยมันก็เหมือนออกจากห้องไปได้ก่อนนะครับนางเอกก็เลยไม่ได้ฆ่าแต่พอมาจนถึงตอนช่วงสุดท้ายที่เห็นคนตายเยอะๆมาเห็นว่าบอสเก่าของนางเนี่ย มาเกี่ยวพันกับเรื่องนี้แล้วก็ตายเนี่ย มันก็เหมือนกับทำให้นางเอกเนี่ย อาจจะรู้สึกสำนึกผิดหรือเปล่าคือหนังเนี่ยมันไม่ได้ถึงขนาดกับเห็นนางเอกมันร้องห่มร้องไห้หรือเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยรู้สึกเสียใจจังเลยที่ทุกคนมาตายคือนางเอกมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่นางเอกมันเอาเงิน1 ล้านเนี่ยที่และตอน end credit เนี่ยมันเป็นภาพที่นางเอกเนี่ยขับรถไปต่างจังหวัดเป็นภาพวิวธรรมชาติเป็นสวนเป็นต้นไม้ผมก็เลยเดาว่านางเอกเนี่ยมันน่าจะเลือกตัดสินใจที่จะออกจากเมืองกรุงแล้วกลับไปอยู่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดนะครับและหนังเรื่องนี้นะผมก็ให้คะแนนไปที่ 8.5 คะแนนเลยครับก็ถือว่าเป็นหนังที่สนุกมากๆนะแม้ว่าจะเป็นหนังในปี 1999 แต่ผมว่ามันก็ยังจิกกัดสังคมในไทยปัจจุบันนี้ได้เจ็บแสบอยู่นะครับและเอาจริงนะหนังในสมัยนั้นเนี่ยทำแนวนี้ออกมาเนี่ยผมว่าก็ถือว่ากล้าหาญแล้วก็มีความทะเยอทะยานมากเลยนะครับผมโหสนุกมากๆเลยฮะแล้วเพื่อนๆที่ดูหนังเรื่องนี้เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างตีความได้ยังไงกันบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะและคราวหน้านะครับผมจะเอาหนังเรื่องไหนมาสปอยมาวิเคราะห์ให้ฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ